เอา
อันนี้มันนอนบ่อันนี้มันตั้งบ่
อันนี้มันพิงอันนี้มันพิงอยู่ไงมันพิงผนังไง
กันว่ามันตั้ง
ทำไม บอกแค่
มาแห้งมาแห้งมาบ้านมาจากบ้านลุงเต่าได้เลย
อ้าวต้นภาพกรอบดี
มันกรอบเลย
มันเป็นขนมไส้ข่อยได้เหรอ
อืม
ม้วนมากขึ้นเลย
เออย่าทำไมผัดจะไม่เอาแล้วนี่ไปให้มันเขากินด้วย
อ้าอันนี้เราบอกเอาห้าไปเฮือก่อน
ผัดอะไร
ไม่กิน
เอาห้าไปเฮือก่อนคือเอามาคือเก่า
อันนี้มันกินอยู่เนี่ย
เหรอ
อ่า
ก็ค่อยผัดกับกะเพราตับไก่
ปลาละนานอยู่ปันปันปันบ้านผัดกะเพราตับไก่นะ
อืม
ประมาณว่ากินอยู่ผัดกะเพราตับไก่กินกินกินเหมือนว่า
เดี๋ยวเพิ่งตัดสินกันรอเราชิมด้วยวันถัดมา
ผมมาก็ให้ มีรอยดินสออยู่
อยากสั่งปลาร้าค่ะ
ห้ามสลับนะ
สั่งเลยจ้า
ศูนย์เก้าสอง
ถ้าถ้าประกบกันปุ๊บรอยดินสอมันจะตรงกันหมดเลย
สามเก้าสองสี่สี่ห้าแปดค่ะ ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ด
อะไรวะ ไว้เลยว่า
ให้มันตั้งอยู่อย่างนี้แหละ
ห้าสองหก เดี๋ยวออกเกณฑ์จะสั่งจ้าสั่งมา
ห้ามสลับด้าน
ตัวดินสอเขาทำหมดเขาบอกว่าเขา
ได้เลยค่ะทุกคน
mark ไว้แล้ว
เขากินเจกี่วันนะวันเดียวเหรอคะหรือสองวัน
มันจะตั้งไว้อย่างนี้แหละห้ามสลับห้ามเอาฝั่งข้างบนลงข้างล่าง
สิบสองวันป้า
หืม
กี่วันนะ
สิบสองวัน
สิบสอง
สิบสองวัน
เออ
ไม่เป็นไรสิบสองวันเหรอพอดีปลาร้าเรามาพอดีเนาะ
กินโลกกินเผื่อลุงถ้าลุง
แพ็คเท่าไหร่คะหกขวดสองร้อยสามสิบค่ะ
ถ้าลุงกินเป็นเผื่อ
แค่ลงหกขวด
อ๋อกินเจนี่เก้าวันแม่เอบอก
เก้าวัน
อ๋อเก้าวัน
เก้าวันพอดีค่ะพอดีปลาร้ามาชุดพอดีปลาร้ามาเลยค่ะ
สั่งตัวนี้ก็ได้พอดีปลาร้ามาพอดี
พอดีเลย
เหลือเหลืออีกแผ่นหนึ่งบอก
ดูกดมานะ กดมา
เหลืออีกแผ่นหนึ่งบอก
ไปกินข้าวที่บ้านลูก
โอ้นี่ไงขันสกรู ขันสกรูอยู่นี่อันนี้ใช่ไหม
อืม
อืมติดใจเลยสิ
แต่งง่ายนะ
มันสูงมันห่างกว่าเดิม
อ่าหมุนแล้วเออใส่ให้หน่อยนะอันแรกจะได้ค้ำๆอยู่
เอ๊นี่แหละประมาณนี้แหละคุณผู้ชม
มันมองไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
ไกลไปก็มัน
เออ
ดูไม่งามเท่าไหร่
แม่นอยู่หมดเลยนะ
ลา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 
เนี่ยหมดแล้ว
โอ้อารมณ์ดีเหรอ มันเลยนอนมันตึง
ใส่ได้ไหมถือว่ายัง
เสื้อแบบเลิกเสื้อแบบเลิกไม่หูจักคุณละเบิ้งมึงเอ็ดอยู่เดี๋ยวนี้โอ้
อันนี้ก็
พวกงานเบื้องแบบเนี้ยมันก็รู้ว่า
อันนี้ก็เท่ากับด้านข้างของฝั่งนี้ตรงนี้
ทำไมแม่ถึงสอนลูกพูดไม่เพราะอย่างนี้เนี่ย
อืม
ไม่เพราะอะไรเอ็ดแบบเลิกเอาเอ็ดเบิ้งหนู้
โอ
ฉันที่แม่จะสอนลูก
ทำไมไม่ลูกคะลูกขาลูกคะลูกขา
ไม่เคยว่าน้ำลูกค้าลูกขายเฉยๆเลย
เนี่ยว่าให้เอ็นนะ ไอ้ลูก
หยิบมาไม่ได้หยิบมา ได้
อันโทรศัพท์ลงมาแล้วจ้าจ้าอีแม่มาจ้าน้ำคอยแล้วโหเอ๊ะจ้าไม่รู้ว่าจ้าน้ำลูกระบาดนี้
นะ
รับรับโทรศัพท์เอฟ
อ้าวอันนอกนี่
ซี หลายๆหลวงพ่อจ่าลำลูก
เออได้ลงว่าจ้าน้ำลูกมัน
เนาะ
ไม่แม่นหรออ๋อเป็นกี่บ่
น็อตเออน็อตน็อตมา
อันนี้ก็ทำใช่ไหม
ครับเนี่ย
นอนเริ่มมือ
นี่นี่นี่มันจะ
อันนี้ว่า
เออนั่นแหละ
ตั้งยังไงวะเนี่ยแต่จะหมุนน็อตให้
นี่เราเป็นสอง
ฮะไป โอ้พี่น้องเอ
นี่เราเป็นสอง้
ยของเคย
จากว่า
นี่นี่เราเป็นสอง
ไม่ได้ถูกแล้ว
เออขันเจ้าก็มาเฮ็ดกับมันก็จะว่าก็สิจะหันหัวหันหางจักสิหันท้าย
เออหมุนนะหมุนหมุน
ตรงนี้
ซ้ายหันขวา
อ่ะ เอาซื้อเรามาเสื้ออีมืด
นี่น็อตอ่ะ
มีอ่ะอันนี้ก็มาเสื้ออี
ใช่มันคนละหูนี่วันนี้มีสามหูนี่มีสามหู
แต่มันคนละหู อ่ะ
แต่ข้างนอกข้างในก็ได้บ่
แล้วก็หันเหมือนเขานี่
หันทางนอกเอามา
เอาหัวไปข้างนอก
เอาเอาเอาด้านมันที่บกเกาะเจ้าน่ะเขาข้างในเวลาจะย่างไปเจ้าก็จะบ่ถูน็อตใน
ทางใน
นี่เอาอะไรอย่างนี้แหละ
อืม
เวลาจะย่างมาเบียดมาเอาของน่ะ
อ้าวตายแล้วตกแล้วประดา
เอาเฮียบ่านี่มือเอ้
เฮ้
ย
จับ
แม่เท่า
จับปุ๊บมันเสียหายปั๊บ
เฮ้ยเมื่อยเลย
ตกที่เลยอย่าประแตน
จับ นี่ จับปั๊บเฮียปั๊บโลด
เอาไปเลยนะจ๊ะ เอาซักไปเลย
สามชั้นยังมีรอยสออีกชั้นหนึ่งใช่ไหม เอาใส่สามอันนั่นน่ะ
อืมตัวสามอันเนาะ
ข้างในรูนึงเนี่ยตัวนี้รูนึง
มันบ่เก่งคือลูกมือนี่ล่ะลูกมือบ่เก่งลูกมือเก่งทุกอย่างเก่งทุกอย่างนะก็เก่งทำงานก็เก่งเก่งเบิร์ดกว่าคนแนวบ่เก่งอย่างเดียวบ่เก่งกับเมีย
เก่งกับเมียอะไรเกียอ๋อ
เออเก่งกับเมียดีดีบ่
เออใช่ไหม
นี่จะมานำเลยเนี่ยมันสิบอกว่าทุกอันเลย
อะไรมันเขาบอกติ๊กต็อกไปแล้ว
มันจะบอกหลายๆหรอกเป็นว่าก็แน่หรอตาวาเด้อบ่แม่กันดี
ได้ยังได้
นะนะยิงตู้ หมอนี่จะกูบ่วันนี้จะตู้
เอาไอ้ไอ้นั่นน่ะเขาเป็นคนยิงนั่นน่ะยิงไง ยาชินั่นน่ะตึกนู้นน่ะเขาเป็นคนยิงนั่นน่ะ คอนโดนั้นน่ะคอนโดนั้นน่ะ
โอ้เป็นไงล่ะ ฉันคนเดียวก็ทำได้
ว่ามีว่าเดี๋ยวมาจับผมอ่าบุกมาดิจับเลย
ไม่ จับบ่
เออใช้สองอันจะได้นั่นดี
ใส่ใส่ลูกสามลูกใส่สามลูก แน่นปึ๊กมา นี่จะยังสามคนนี้สองคนนี้นะ
ยังยังยัง
สองคนนี้ยัง ไม่รู้คิดได้ยังไง
มันมาสั่งทางขวา
ไปเถิดคุณครู ไปสู่ประตูสวรรค์
ยังไหม
มันกินน้ำลูกไปจับเมีย
สองคนจับคนละฝั่งเลยประดาก็ได้ฝั่งหนึ่งปุ๊บมันจะบอกกันไง
มันจะมาแล้วก็อยู่ข้างในนั้น นะ เอา
ตรงไหนนะตอนนั้นจับคนละฝั่งไง
เฮ็ดแค่นี้เอ้ยเนี่ยผมเห็นแล้วแต่ว่าอันนั้นมันมาอันนี้มันขึ้นเหมือนตึกเลย
ถูกไหมเออถูกแล้ว
โอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วยิงแล้ว
แล้ว ยิงยิง มา
ถูกแล้ว
นี่มานี่นี่มา
อะไรก็ได้ผมมีผมมีผิด ไอ้แซวผมมีผิดแล้วตั้งตุ้งไต่กับทาง ทำมือกัน คู่ที่หกเด้อ คู่ที่หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า งัวก็เป็นงานช่างก็เป็นเกี่ยวหญ้าก็เป็นว่ะ
แต่เราตัวเรื่องกระดานเพราะตัวกลางมันจะได้ใส่เหล็ก
เกี่ยวข้าวก็เป็นเบิดว่ะ
ตัวเรื่องมันได้เหล็ก
ลูกบ่อยู่ให้เป็นเบิดทุกคนว่ะ
เดี๋ยวเขาจะจ้างเราไปประกอบตึกแล้ว
ไปตึกวะ
เรือถูกไหมเนี่ยถูกยัง
ไปที่บ้านเขา
โอ้
ฮะ
เขาสิจ้างเฮาไปไปประกอบตึก
การไปเขาอีกแต่ว่าเล่นมันกันอะไรกัน
เอาคือว่าบอกเรามาเพื่อซื้อจ้ะ เอาอันนี้ซื้อเลยจ้ะ คุณลำพรสวัสดีค่ะ
อย่าเถียงนะกันมาบอกเรา
แอ
วัยนี้วัยเถียง
ม
ไปเกิดก่อนเด้อ
นี่มานี่เราหยิบมาใส่
โอเค
เออเอาเขาคือเก่ง
เอาให้เอาเอาที่วางมาเลยเอาเหล็กวางมาเลย
อ๋อ
นี่แหละนี่แหละ
เราใส่นี้ไปก่อนเลย
นี่เหรอ
ใช่ครับ
อืมจะได้เร็ว
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใส่รูบนนี้
อืม
ขันน็อตเลย
แม่กันเบิด
อ๋อรูนี้ไม่ต้องวางเหล็กให้เมื่อย
ครับขันใช่มันใช่มันไม่มีลูกเหล็กตัวเนี้ย
อ๋อมันไม่ได้โดนโดนตะข่ายเหล็กอยู่แล้ว
ใช่
ว่าแล้วไม่ทำไมมัน
มันจะมีแค่ตัวกลางตัวเหล็ก
เอาดู
เที่ยงหวาน
เนี่ยนี่แล้วก็จับแล้วมาใส่เอาเหนียวใส่นี่
หวานมันหวานนะ ตอนนี้ประสามชั้นสามชั้นของมืด
ไม่ต้องไปจับสองอัน เออ
อันนี้เอาทั้งยาวเสื้อ
แอน
แม่นแล้วอันนี้เลยเนาะ
อ่ะลองวางที่มืด
ยังไม่ให้เจ้าเจ้าบอก
อืม
มามายังยัง
ปล่อยเลยเลยทางอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
เห็นไหมเจ้าก็จับน็อตไปก่อนนี่แหละ
ยัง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 
จับมือเราจับน็อต อันนี้วางเป็ดเฉยๆเฉยเลย
โอ้
ทีเดียวนั้นน็อตใส่ก็ได้เอาออก
ป่าที่จะเก่ง
ไม่ใส่เหรอ
ใช่
น็อตเลยเอาออก
เมียสร้างได้ก่อน
เพราะว่ามันหมุนไม่ได้สักทีหนึ่ง
เอาตัว ตัว
หวานแบบโอ้อ้าวตัวนี้คือมีสี่บัดคือบ่มีนั่นจ้ะ
แล้วได้ทั้งเตอ
มันเป็นสี่บ่ตรงนี้บ่ คือไปเป็นสี่บ่มืด
เออ เออนั่นนะ
เรียกแต่ดีไซน์ว่ามันไม่ผิดใช่ไหม
เนี่ยใจใจไปทางไหน
อืมแล้วแต่ดีไซน์ไม่ผิดมันต้องค้ำเลยตัวค้ำเลย
ใส่มืดใส่ใส่
ค้ำในกระถือกัน อ่าแต่น็อตเลยนี่
เรียบร้อย
ง่ายๆนี่นะ
ได้สองขาแล้วชนะแล้ว
ไม่ต้องไปจับมันขาด ถ้ามันขาดงง
ยังไหนยังข้านยาวได้บ่าเนี่ย
ชนะแล้วกับประดา
ชนะแล้วเอาขากลางให้ที่หลังบอก
ดูสองสอง
เสือ
ขากลาง
ก็ยังไม่ผ่าน
ต้องมา เสือใส่มาผิด
ขอบคุณนะคะ
มันก็เลยหมุนนาน
ขอบคุณที่ให้กำลังใจเด้
ไซส์มันผิดไซส์มันไม่ใช่ไซส์มันผิด
อนะคะ
ใส่น็อต
เป็น
มันจะ
ไม่ใช่
กำลังใจให้เด้
มีน็อตใหญ่กับมันเล็ก
มันจะมีไซส์ใหญ่ที่
อ
เสือเสือหยิบ
มันไม่ไม่ใช่สำหรับ
มันมีแมงมันไม่กี่ตัวหรอก
มันลงมา
ผสมกันมาบ่
เพราะมันชั่งกิโลมันไม่นับตัว
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็ขายช่างกิโล
ผมก็ไปนั่งนับสอง
อันใหญ่มันผสมมา
เขาไม่ได้นับอันขายเนาะ
อ่ะถ้าเราใช้ไม่ได้ไปคืนเขาได้ไหมอ่ะ
ผมไป ผมไปบอกสองร้อยตัว
คุณยงนะคะคุณ
ฮะ
ผมสั่งมาละสองร้อยตัวเขาไปนั่งนับสองร้อยตัว
ภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วเขาก็มาสั่งกิโลขีดนี่แนว
คุณภาษาอังกฤษสวัสดีป้าดาร่วมด้วยช่วยกันเด้อสวค่ะคุณภาษา
เขาขายเป็นกิโล
อ่ะยิงเลยทีเนี้ยนาทียิง
อังกฤษนะสวัสดีคุณวรโรจน์
ได้
คุณวรโรจน์น้องดาด้ามาให้กำลังใจในช่อง
ได้
โฆษณาจ้าขอบคุณค่ะพี่วันลบขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะคุณ
ย่าสนุกแล้วใช่ไหม
วันลบคุณ
ฮะ
สนุกแล้วใช่ไหม
วันลบคุณวันลบนะคะคุณวภาคุณวรโรจน์
เขาบอกคือหมอหมอลำแล้วเนาะ
ไม่มันเออ
เนี่ย
อะไรก็ยังไม่
ว่า
หมอลำมันตื่นเต้นนะมันเต้นออกมาเต้นออกมาโอ้ยมีมือนี่แหละ
คุณวรภาก็ทำได้ จริงค่ะ
ไม่ได้
เนาะแต่ว่าคุณจะมาลำแล้วเจ้า
คุณวันลบนะคะคุณ
ใหญ่อยู่แล้ว
นี่เนาะ
จุไรนะคะคุณ
เขาเหนื่อยไม่เป็นหางเครื่องเขาน่ะ
คุณ วันลบ
จะว่า
แอน
นะคะ
หางเครื่องเขาจะร่อย
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
สวัสดีคุณภาษา
ชีวิต
เออนั่นแหละเต้นออกมาน่ะ
อังกฤษพี่ยูโรพี่ดาเสร็จ
แลนออกมาแลนออกมาเต้นแล้วกระจายนะ
ไม่เห็นเลยคนนั้นหุ่นเหมือนไอ้ปุ๊เลย
แม่ดาเอาวัวแล้วก็
ย่า
ฮะ
คนนั้นหุ่นเหมือนปุ๊เลยปุ๊บอกว่าอย่างแดนเซอร์เหมือน
เอา อาหารให้น้ น้องอิ่มหมดแล้วค่ะ
หุ่นเดียวกับปุ๊เลย
ไม่ เรียบร้อย
นะ
ไอ้ผู้อยากเป็น
บอกนี่
เขาจะได้เหงื่อ
แดนเซอร์
อืม
เหงื่อเหงื่อเหงื่อไหลไม่ออก
มันมีคนหุ่นเหมือนปุ๊เลยคนหนึ่งนะ
ยังไม่ทันได้ลงคลิปนะคะ
อ่าไงต่อไงต่อ
สองคนไม่ใช่คนเดียวสองคน
ไม่ดายังไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะ
ไอ้ผู้อยากเป็นแดนเซอร์ เวทีเขาสิฮักเธอเนี่ย
คุณภาษาอังกฤษ
ไปยังไม่เสร็จนะมุมนี้ยังไม่
สองคน
เออยังไม่เหรอ
หมุนนะ
สองคนก็จับทีเนี่ยจับไปตั้งไว้
เดี๋ยวกันหน้าสวัสดีค่ะ
หุ่นเหมือนปุ๊อยู่สองคน
สอง
เออ
เออมีสองคน
หุ่นอวบๆน่ะ
ได้หรือยังจ๊ะเสร็จแล้วเอาเอาชั้นนั้นมาเลย ให้วางขวางเลย นี่ไงยก เดี๋ยวชั้นสองอ่ะชั้นสองขึ้นก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ ไม่เสร็จไม่เลิกนะ
ไปยัง
เสร็จแล้ว
ไม่เสร็จก็เลิก
คันว่ามืดมาเห็ดผู้เดียวก็แล้ว แล้วมันหาได้ซ่า มันก็ได้ไปหนึ่งชั้น แต่มันรู้เรื่องแล้วก็ทำไวขึ้น
อืม
รู้จักลงเลย
จังหวะ
รู้จังหวะรู้จังหวะอะไรนั่นแหละ เนี่ยซีดีแล้วก็งอกๆเลยแต่เงาเลย
เอา
เออ
เอาเอา
มันเอ็ดมันเร็วขึ้นเราเอ็ดเดี๋ยวมือเด้อ
มาเอ็ด
มันแล้วมันสมอยู่ละเมิด
เดี๋ยวตัวเล่าตัวละกาเนาะ
ทำไมสั้นอยู่วะ
อืม อืม อันไหน
มันมันดัง
เอาสั้นจริงดิ
มันจะดันไง
ใช้ใช้ครับใช้เขาเอง
เออนั่นไป
ใช่น็อตบ่
แป๊บนึงแป๊บนึงไปหาหูก่อน หาอยู่หูอยู่แล้ว
มันให้ลูกกินบ่
ไม่ต้องใส่ก็ได้สั่ง
ไม่ต้องใส่บ่ใส่นะ
งั้น ไม่ต้องใส่ใช่ไหม ไม่ใส่ไม่ใส่
เอาไงขึ้น จะได้ยิงได้
เอาง่ายขึ้นก็ได้ไม่ต้องเอาลงเอาลงมา
เออหมดรู้
เดี๋ยวไปจะยิงได้มันงั้นกลุ่มมันยิง
แขนแขวนไปจอยพิษแม่ไปแขนคอยว่ะ
เราก็จะได้ช็อตเด็ด
ประกอบตั้งนานแล้วก็ยังคว่ำลงอีกอ่ะ
เดี๋ยวข้าไปโรงพยาบาลแล้วไปหารักษาแขนคอย
ยาที่อยู่
ข้อมือเคล็ด อันนี้สายกับเรียนสายนะ อ่ะ อ๋อมีสองสาย
เอาเสื้อที่สามที่สาม
เนี่ยอยู่ใส่เดียวตรงเสานะ
นี่มันนี่นี่แม่เราเนี่ย
เดี๋ยว ตัวนี้ใส่ตั้งแต่ก็ได้
ให้เจ้าเดียวก่อน
งั้น ที่เอาใส่ไปโยกเนาะ
อ่าใช่แบบนี้
ไม่ใช
เอาหัวมาข้างน่อกเออ
รับแล้ววัน ไล่เวลารับเวลานอน ต้องใส่กลับไป
โอ้ยแต่วันที่ไปดูหมอลำนั้นทุกคนตาโตกันหมดเลยนะ
ตาโตเลยเพราะว่าไปที่ก็ไม่กลับไม่นอนหรอกเพราะว่าเลยเวลานอนไงกะจะไล่สุดยาวเลยสว่างเลย
เนอะโทรศัพท์ไฟดัง
มืดอันนี้มันไม่โค้งนะมืด
หืม
อันนี้มันจะไม่ อย่างนี้เหรอ
นี่อยู่นี่
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
นี่อยู่นี่
อันนี้มันพอแล้ว
นี่อยู่นี่
มันพอ อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเหล็กเดี๋ยวผมให้ไปใส่เลยนะ
เรือ
แต่ตอนนี้ยังไม่พอเลย
โอ้ยโอ้โห
ตายแล้วหลุดไปแล้ว ไม่มีแรงจับน็อต
ถือว่าฝีมือ
ความลงได้
แล้วหลุดไปแล้ว
นะฮะฝีมือของป้าทำนะคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะ
นะเนี่ย ความลงได้เนี่ยเออแล้วมีไงดอก แต่ตัวไหนมันต่ำไง
นั่นโอ
เอาเข้ามือเลย
้ธรรมะทแมงด้วย
จะนั่งยังไงเออแกหันมาแกหันขึ้นมาปุ๊บแกก็ได้ยิงเลยไง
นี่ไงป้า ยิงเลยนี่ นี่
นะเราเธอน่ะเสื้ออันนั้นเนี่ยบ่เสื้อตัวนี้
วันนี้ไปหมุนไม่ทันเลย
โอ้เจ้า